สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย เจอกันในวันจันทร์แบบนี้ พูดเลยว่าข่าวแรกก็แซ่บเวอร์แล้วค่ะ เมื่อพี่แก้วมาเปิดใจกับดาวกระจายเป็นที่แรก หลังจากพี่ป้องให้สัมภาษณ์ครั้งก่อนค่ะ
หลังจากสาวแก้วจริญญาหลบไปพักใจที่ประเทศดูไบอยู่พักใหญ่ ปล่อยให้อดีตหวานใจป้องณวัฒน์ออกมาเคลียร์ถึงความสัมพันธ์กับแก้วอย่างกักกักล่าสุดสาวแก้วที่ comeback กลับมาด้วยใบหน้าที่สดใส ก็ได้เผย status หัวใจกับเราเป็นที่แรกว่า ตอนนี้หนูโสดแล้วนะคะ
ไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้คือแบบว่าโสดแบบโสดสนิทจริงๆ
หรือว่าหนูอยากพักก่อน
ไม่มีคุยกับใครเลยแบบแม้แต่ไลน์หรือว่าโทรศัพท์ไม่มีเลยจริงๆค่ะ
อยากพักก่อนหรือเปล่าคะ
ใช่ก็หลาย ๆ เรื่องด้วยค่ะ ตอนนี้ก็อยากอยู่คนเดียวแล้วก็ใช้ชีวิตแบบว่า การงานให้เต็มที่ก่อนแล้วก็เรียนตอนนี้เรียนหนักมากจริงๆค่ะ
อืม แล้วหลังจากที่ออกข่าวไปวันนั้นพี่ป้องมีพูดคุยด้วยไหมคะมีโทรหามีไลน์หาไหม
อืม ก็ บ้างค่ะน้อยค่ะไม่ค่อยได้คุยกันจริงๆแบบไม่ได้เคลียร์แบบว่าเรื่องนั้นเลยมีแต่แบบส่งก็ส่งมา
ยังไม่ชัดเจน
Happy New Year ก็แค่นั้นไม่มีอะไรเลยค่ะใช่
ส่วนตัวแล้วหนูอยากเคลียร์พี่ป้องให้มันรู้เรื่องจบจบไปเลยไหม
อืมคือตอนนี้อารมณ์อยากเคลียร์มันก็ไม่มีแล้วนะ
บุคคลที่สามก็ออกมาพูดอีกอะไรเงี้ย
อ๋อ
หลายคนเลยแบบสงสารแก้วอะไร
อ๋อขอบคุณมาก <laughs> ตอนนี้ก็สงสารตัวเองอยู่ <laughs> ก็แบบว่าคือ
คนให้กำลังใจแก้วเยอะมาก <laughs> เออ
ขอไม่พูดถึงบุคคลที่สามแล้วกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้จักเขาเนาะเขาก็คงไม่อยากให้เราไปพูดถึง
อืม อืม
ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยคืออันนี้คือคงไม่เกี่ยวกับแก้วแล้วล่ะค่ะคือไอ้เรื่องพวกนี้อาจจะต้องไปถามพี่ป้องเองเพราะว่าตัวพี่ป้องเป็นคนรู้จักไม่ใช่แก้วอะไรเงี้ยค่ะก็
เออ
เราไม่ขอยุ่งดีกว่าเป็นพี่น้องได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะยังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน
return ไหมคะ
<laughs> อนาคตเราก็ยังพูดไม่ได้เนาะก็รอดูก่อนละกันว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเขาง้อ
ก็ อันนั้นไม่เคยคิดถึงเลยค่ะเรื่องง้อเรื่องอะไรตอนนี้ก็แบบว่าขอทำงานเต็มที่ก่อนละกันตอนนี้อะคะหัวใจก็แข็งแรงค่ะซ่อมแซมตามกาลเวลา
ว่า
ฟังข่าวของซุปตารุ่นเล็กจบแล้วก็มาต่อกับข่าวของซุปตานักบุญแพนเค้กเขมนิจกันบ้างที่เจ้าตัวได้แย้มผ่านไมค์เราให้แฟนละครได้เฮว่า
เขามีอะไรบ้างสคสที่ท่านทุกปีของท่านเนี่ยเป็นอะไรที่สั้นที่ดีแล้วก็เป็นพรที่ยิ่งใหญ่มากจากพ่อหลวงของปวงชน
ปีมานี้มีละครให้ชมกันแน่ ส่วนเรื่องหัวใจที่ใครๆก็ลุ้นว่าจะแต่งไหมปีนี้ สาวแพนเค้กก็บอกมาว่า
คงยังตอบเหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะก็เดี๋ยวให้เวลากันนิดนึง แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วค่ะ เราก็อยากจะ เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปให้มันเป็นไปตามเวลาดีกว่า
ปีนี้มีแผนจะเล่นละครอะไรอีกไหมคะพี่แพน
ปีนี้เหรอคะก็เดี๋ยวดูพรมแดนหัวใจก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็มี plan ในเรื่องอื่นของพี่ต้อมารุตนะคะเรื่องปีกมงกุฎก็เดี๋ยวคงมีให้แฟนๆดาวกระจายได้ชมกันค่ะ
ดูเหมือนช่วงนี้ดวงจะไม่ค่อยดีนักสำหรับนักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์โดยก่อนหน้านี้ได้เกิดอุบัติเหตุขณะเล่นเปียโนในคอนเสิร์ตจนเลือดอาบมือ แถมล่าสุดก็ป่วยจนต้องนอนโรงพยาบาล เพราะป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เองานนี้หนุ่มโตก็ได้โพสต์แซวตัวเองแบบขำๆให้ได้คลายเครียดผ่านอินสตาแกรมว่าเพิ่งจะออกอัลบั้มแอดไนไปแต่กลายเป็น admit แทนแม่ดูจากภาพแล้วอาการป่วยคงหายไวเพราะมียาใจดีเอ้ยคนดูแลดีอย่างสาวไบรท์อยู่ใกล้ๆไม่มีห่างงานนี้แฟนๆของหนุ่มโตสบายใจได้แน่นอนค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับนักแสดงรุ่นใหญ่ท็อปดารณีนุชและครอบครัวที่ได้สูญเสียคุณพ่อสุพีปสุนาวินอายุ 84 ปีด้วยอาการปอดอักเสบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและในวันเสาร์ก็ได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพขึ้นที่วัดธาตุทองบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้ามีญาติพี่น้องผองเพื่อนทั้งในและนอกวงการมาร่วมไว้อาลัยมากมายค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ต่างดูแลกันอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีอะไรให้เสียดายมีแต่ความคิดถึง
ได้มีโอกาสพูดคุยอะไรช่วงสุดท้ายบ้างไหม
เราก็บอกว่าพ่อแม่อยากได้อะไรไม่เคยไม่ได้เลยถ้าลูกหาได้นะแต่อันเนี้ยเป็นอย่างเดียวที่ลูกทำให้ไม่ได้ก็คือลูกเจ็บแทนไม่ได้พ่อเขาเป็นคน enjoy life ไง พ่อเราไปเที่ยวนี่กันไหมไปแก ถ้ามีแรงแกไปชอบไปคือแกเป็นคนสู้อะ ไปเที่ยวทะเลเที่ยวแล้วก็ชอบอะไรเราก็จะไปแกเป็น artist นะคะ แกก็จะเป็นคนรักผู้คนอะไรเงี้ยพ่อก็เป็นคนอย่างนี้ก็ถ้าอยากบอกพ่อก็บอกคำเดิมต้องพูดกับพ่ออยู่เสมอว่า ไม่เคยทิ้งพ่อ
โดยจะตั้งสวดอภิธรรมศพเป็นเวลา 7 วันและจะมีพิธีฌาปนกิจขึ้นในวันเสาร์ที่ 11 มกราคมนี้ณ วัดธาตุทองค่ะ
ข่าวเด็ดดังโดนยังมีอีกเพียบ ช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อนะ
หนูนาสวยโสดแต่ไม่เหงากุ๊บกิ๊บไม่เคลียร์พลอยโอ
มาแล้วมาแล้วในช่วงที่2ข่าวยังแน่นอยู่เลยค่ะ เอาข่าวของใครก่อนดีนะ คนนี้แล้วกันค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นนักร้องนักแสดงสาวที่งานรุมแน่นเอียดตลอดสำหรับสาวหนูนาหนึ่งธิดาจนหาเวลาบริหารหัวใจแทบไม่ได้แม่อยากจะรู้จริงๆว่าโสดนานๆแบบนี้จะเหงาใจบ้างไหมนะ
ไม่มีเวลาจะเหงาเลยค่ะ <laughs> จริงๆค่ะคือ มันมีหลายอย่างต้องทำอยู่ตลอดเวลาค่ะเลยไม่มีเวลาเหงา ก็ควรจะทำหน้าที่ของเราตอนนี้ให้ได้ดีที่สุดค่ะ เวลามันจะมามันก็คงมาของมันเอง
หรือว่าเป็นอีกอย่างที่คุณแม่คอยตามเฝ้าด้วยเลยไม่หนุ่มๆก็เลยไม่กล้าเข้าหาหรือเปล่า
คุณแม่ยังถามเลยค่ะว่าไม่มีคุยกับใครบ้างเหรอ <laughs> ก็คือไม่ได้ปิดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้ใครจริงๆค่ะ
ส่วนนางร้ายร่างเล็กกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์คนนี้ตั้งแต่เลิกรากับหนุ่มมาริโอก็ครอง status โสดมาตลอดแถมล่าสุดยังถูกแมงเมาส์ลือกระฉ่อนอีกว่ายังไม่หยุดซดเกาเหลากับพี่สาวสุด love พลอยเชอร์มานที่หักเหลี่ยมโหดคว้าใจอดีตคนเคยรักอย่างหนุ่มมาริโอไปซึ่งงานนี้สาวกุ๊บกิ๊บก็เผยว่าตั้งแต่มีเรื่องยังไม่ได้มีการคุยเคลียร์อะไรกับทั้งคู่เลยค่ะ
ไม่ค่ะไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
เจอก็ไม่มี
ไม่เคยเจอกันเลยค่ะไม่ได้คุยค่ะก็คงต่างคนต่างยุ่งกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คุยกันค่ะ
รวมถึงพี่สาวคนสนิทด้วยหรือเปล่า
ก็ใช่ค่ะยุ่งค่ะก็ไม่ช่วงนี้กิฟทำงานเยอะอะค่ะก็เลยแบบไม่ค่อยได้คุยอะไรกับใครเท่าไหร่อะไรเงี้ย
คือตอนนี้สนใจเรื่องงานเรื่องรักไม่แคร์
ใช่สนใจแต่ตัวเองตอนนี้สนใจแต่เรื่องของตัวเองอย่างเดียวอะไรเงี้ยให้เวลากับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าอะไรจะเป็นไปก็เป็นไป
แม้แบบเนี้ยเข้าคอนเซปต์รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานใช่ไหมคะกุ๊บกิ๊บผิดกับสาวคนนี้ที่งานทางรุ่งรักก็เลิศสำหรับสาวเฟย์หนึ่งในสมาชิกวงเฟย์ฟางแก้วที่แง้มว่าความรักระหว่างตัวเองกับหนุ่มสิงห์มือกีตาร์วง Squish Animal ที่คบกันมา2 ปีครึ่งราบรื่น happy มากๆค่ะ
ตอนนี้อ่ะก็ดีค่ะ ปีใหม่ก็ยังคนเดิมค่ะ
ค่ะ เออ
<laughs> ด้วยความที่พี่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างสม่ำเสมออยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนเอาใจใส่นะแล้วก็เหมือนแบบว่าเน้นในเรื่องความสม่ำเสมอมากกว่าเสมอต้นเสมอปลายทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เหมือนมอง เราเรื่องอนาคตหรือยังนะพี่จะถาม
โอ้ น่าจะยังมากกว่า เพราะว่าเขาก็รู้ว่าเฟย์ก็ยังเด็กอยู่ใช่ไหมแล้วก็ยังเรียนอยู่ด้วย
ยังเด็ก
ก็น่าจะแบบว่าให้เรียนจบหรืออะไรอย่างนี้ไปก่อน แล้วตอนนี้ก็คือมีเรื่องของงานอะไรอย่างนี้หลาย ๆ อย่างค่ะ ส่วนตัวเฟย์เองก็คือแบบยังไม่ได้มองไปถึงแบบเรื่องไกล ๆ ขนาดนั้น
ส่วนสาวฟางถึงจะยังไม่มีคนรู้ใจ แต่ก็ไม่วายมีเรื่องหนุ่มต้องให้เคลียร์ เมื่อเจ้าตัวได้ลงจอเงินเล่นหนังประกบคู่กับพระเอกผิวเข้มเต้ยพงศกร ในเรื่อง Love Eat เป็นเรื่องแรก หนังยังไม่ทันฉายก็มีทั้งกระแสจับคู่จิ้นและแอนตี้ออกมาซะแล้ว
ก็จริงๆก็ไม่กดดันนะคะ เพราะว่าคือสำหรับแฟนคลับเนี่ยเราก็รู้ว่าการที่เขาแบบชื่นชอบแล้วก็ห่วงศิลปินเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างแฟนคลับเราเองก็จะแบบจิ้นคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยก็มีคู่จิ้นที่แตกต่างกันไป แต่ว่านักแสดงเนาะก็ต้องมีการเล่นที่แบบหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะสำหรับฟางก็มองว่ายังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะถึงว่าจะจิ้นไม่จิ้นยังไงก็หนังดีแน่นอน
VIP คืนนี้รับปีใหม่ฟ้าใหม่ ขอเอาใจแฟนๆรายการด้วยการคว้าตัวปรมาจารย์ด้านฮวงจุ้ย1 ใน 3 ของโลก อาจารย์หม่าวรธนัทอัศกุลโกวิทผู้วางฮวงจุ้ยให้บริษัทยักษ์ใหญ่และนักธุรกิจคนดังมาแล้วนับไม่ถ้วน จนถูกขนานนามว่าเป็นสินแสหมื่นล้าน มาเจาะลึกประเทศไทยปี 2557 พร้อมแนะวิธีเสริมฮวงจุ้ยแก้ชงรับปีมะเมีย พร้อมกับตื่นตาตื่นใจเว่อร์ๆกับการเปิดคฤหาสน์300 ล้านบาทของอาจารย์หม่า ที่สร้างถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย บอกเลยห้ามพลาดเด็ดขาด 4 ทุ่ม 40 นาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
โรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ได้จัดการแสดงละครบทพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องมัทนะพาธา ในวันจันทร์ที่ 6 และในวันอังคารที่ 7 มกราคมนี้ ณ โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ถนนรางน้ำ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อประชาสัมพันธ์โรงเรียนศรีอยุธยาได้เลยค่ะ
มันอยู่ใน โอ๊ย
ขอบอกว่าช่วงนี้เด็ดไม่แพ้ช่วงไหน เพราะว่าเป็นข่าวของซุปตาคนนี้ค่ะ
ขึ้นแท่นเจ้าพ่อนักธุรกิจอีกคนไปแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มแท็คภรัณยู ที่เจ้าตัวเผยว่ากำลังเตรียมขยายกิจการ ที่ได้ร่วมทำกับคุณพ่อตัวเองในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งครั้งนี้ทุ่มเงินร่วมด้วยถึง100 ล้านบาททีเดียว ว้าว
ครับเรียกว่าติดหนี้เพิ่มด้วยฮะก็ขยายประมาณ5ไร่ครับจะทำวิลล่าครับผมที่จังหวัดเชียงใหม่ครับก็มาเกือบร้อยๆครับถ้ารวมหมดทุกอย่างครับโรงแรมประมาณสิ้นปีนี้หรือว่าเริ่มทำเนี่ยบ้านเสร็จแล้วก็ลุยต่อเลยครับเรื่องดูเองให้คุณพ่อดูก่อนครับตอนนี้ครับผมก็เข้าไปช่วยในด้านการเงินบ้างแล้วก็ช่วยในด้านการโปรโมทบ้างครับผม
ไม่ว่าจะเข้าปีไหน ดูช่วงนี้ทีไรก็อารมณ์ดีดีอะล้อเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้เก็บตกมาจากงานปาร์ตี้ส่งท้ายปลายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โพลีพลัสกับสองสาวดาวตลกลาล่าลูลู ในระหว่างให้สัมภาษณ์ พอสองสาวได้ยินเสียงดนตรีก็ออกอาการคึกคักแบบเนี้ย
หนูว่ามาทุกครั้งคือสนุกทุกครั้งคือเหมือนแบบครอบครัวเดียวกันค่ะทั้งที่แบบว่าเรานานๆจะได้เจอกันครั้งแต่ว่าความเจอกันแบบว่าแต่ละครั้งนี่มันแบบว่าอบอุ่นแล้วก็รู้สึกดีๆต่อกันมันอยู่ใน โอ๊ย ลา สัมภาษณ์ก่อนนะ
ปีมานี้มิ้ง confirm นะคะ ว่าจะมีข่าวแซ่บๆ มาให้ได้อัปเดตกันทุกวันแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Love Me Tender และเครื่องประดับจาก Tom Dick and Harry และกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้